โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เขตบ้านทุ่งกล้วย หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านเอื้อม อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง พื้นที่ของโรงเรียนปัจจุบันมีสองแปลง คือ แปลงที่หนึ่ง เป็นที่ตั้งของโรงเรียน มีพื้นที่ ห้า ไร่ ห้าสิบหกจุดสอง ตารางวา แปลงที่สอง เป็นที่ตั้งของสนามกีฬาโรงเรียน ซึ่งอยู่ห่างจากที่ตั้งโรงเรียน หนึ่ง กิโลเมตร มีพื้นที่ เจ็ด ไร่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ตารางวา โดยการนำของท่านผู้บริหารสถานศึกษา นางกนกพรอ่ำกลาง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น สิบสอง คน จำแนกเป็นข้าราชการครู แปด คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง จ้างโดยสมาคม สร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทอิตันไทยวิศวกรรมจำกัดจำนวนหนึ่งคน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางนิพาสมกุล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย มีหน้าที่ดูแลคนพิการในหน่วยงานค่ะ
นายธนพลแก่นพุทธตำแหน่งนักการภารโรงครับผู้พิการใน โครงการครับ
เป้าหมายและภารกิจของหน่วยงาน เป้าหมาย หนึ่ง เด็กในวัยเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการทุกคน ให้ได้รับโอกาสเข้าเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี มีความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ อ่าน เขียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีสมรรถภาพทางกายที่ดี เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม ภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะอาชีพ ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภารกิจ ข้อหนึ่ง การจัดการศึกษาให้ได้คุณภาพมาตรฐานระดับชาติ ทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา สอง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีสมรรถภาพทางกายที่ดี เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ศิลปวัฒนธรรม ภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะอาชีพ ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา
ประโยชน์นะคะที่เราได้รับคนพิการมาช่วยงานในหน่วยงานก่อนนะคะ ประโยชน์และคุณค่าของการจ้างงานคนพิการ โรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนบ้านทุ่งกล้วย ของเราขาดบุคลากรคือภารโรงมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ ที่ผ่านมาทางโรงเรียน ก็ให้บุคลากรทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะคะ ช่วยกันดูแลเกี่ยวกับความสะอาดการเปิดปิดห้องเรียน ปัญหาที่สำคัญที่เราพบก็คือ คุณครูมีภาระงานการสอนเต็มทุกชั่วโมงนะคะ แล้วส่วนใหญ่ครูในโรงเรียนของเราก็จะเป็นสุภาพสตรี เพราะฉะนั้นงานบางอย่างก็จะเป็นอุปสรรคและมีปัญหามากเลยในการดำเนินงาน เช่น การตัดหญ้า การตัดแต่งกิ่งไม้นะคะ การซ่อมแซมก๊อกน้ำ การซ่อมแซมฝาท่อระบายน้ำ การเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นงานเหล่านี้ครูสุภาพสตรีไม่สามารถดำเนินการได้ เราจึงต้องจำเป็นจะต้อง จัดจ้างบุคคลภายนอกในการมาทำงานนะคะทำให้เราต้องสูญเสียงบประมาณในการจ้างงานตรงนี้ค่ะเป็นค่อนข้างเยอะทำให้มีงบประมาณจาก หน่วยงานต้นสังกัดที่เราได้รับมาอย่างจำกัด ต้องเบียดบังแล้วก็ต้องเจียดมาจ้างบุคคลภายนอกมาช่วยงานตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอเราได้หลังจากที่เราได้ คนพิการมาทำงานซึ่งก็คือคุณธนาพลแก่นพุฒนะคะทำให้โรงเรียนของเรานะคะได้ประโยชน์มากมายนะคะ เพราะว่าคุณธนาพลเป็นบุคคลที่มีความอดทน มุ่งมั่นในการทำงานนะคะ สามารถทำงานร่วมกับคณะครูนักเรียนและบุคคลภายนอกได้อย่างดีนะคะการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นอย่างดีนี้ส่งผลดีต่อทั้งโรงเรียนและคุณครูนะคะ อย่างเช่น ข้อหนึ่งนะคะ โรงเรียนของเราสะอาดร่มรื่นนะคะ บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ สอง โรงเรียนมีความปลอดภัยนะคะ ทั้งสำหรับนักเรียนนะคะ คณะครูและชุมชนอย่างดีขึ้นนะคะ สาม โรงเรียนประหยัดงบประมาณ ด้านการดูแลอาคารสถานที่ สามารถนำงบประมาณที่ได้รับจากต้นสังกัดนะคะ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่นะคะ สี่ นักเรียนและครูได้เรียนรู้และเห็นแบบอย่างที่ดีของการทำงานนะคะ ที่ คุณธนาพลมีความขยันอดทนมุ่งมั่นในการทำงานไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ ห้า นักเรียนและคณะครูได้เรียนรู้อยู่ร่วมกับผู้อื่นการปฏิบัติตนต่อตนต่อผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ไม่แบ่งแยกว่าจะเป็นคนร่างกายปกติหรือคนพิการนะคะ หก คณะครูปฏิบัติหน้าที่ด้านการจัดการเรียนการสอนได้อย่างเต็มที่จะได้ไม่มีความกังวลเรื่องการดูแลอาคารสถานที่ค่ะ ทั้งนี้นะคะทางโรงเรียนก็มีเป้าหมายที่จะส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ของคนพิการให้มีความรู้ใหม่ๆนะคะเพิ่มขึ้นหลายด้านเช่น หนึ่ง ความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์และการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ สอง การปลูกพืชปลอดสารพิษ สาม การทำน้ำหมักชีวภาพ อี เอ็ม ซึ่งตรงนี้โรงเรียนก็นำนักเรียนทำอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะส่งเสริมให้คนพิการได้เรียนรู้นะคะเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน สี่ การทำขนมไทยและเบเกอรี่นะคะเพื่อพัฒนาคนพิการนะคะให้มีความรู้ความสามารถต่างๆสามารถนำไปใช้ในการสร้างรายได้และในอนาคตสามารถพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับผมนะครับงานที่รับผิดชอบนะครับ มีคัดกรองเด็กนักเรียนตอนเช้านะครับ แล้วก็ให้ให้การบริการผู้มาติดต่อราชการนะครับ ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ ช่วย คุณครูดูแลเด็กนักเรียนเวลาทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ดูแลความสะอาดบริเวณโรงเรียน ดูแลความปลอดภัยของเด็กๆ ซ่อมบำรุงไฟฟ้าและประปา ดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนนะครับ ความเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลแบบ ตัวเองและในชุมชนนะครับ คนในชุมชนให้การยอมรับนับถือ และก็ให้ความร่วมมือมากยิ่งขึ้นครับ บริเวณโรงเรียนก็จะสะอาดและร่มรื่นมากขึ้นครับ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมากขึ้นครับ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับ
ค่ะ
แค่นี้
ค่ะตามที่กล่าวมานะคะ โรงเรียนของเรารวมทั้งผู้พิการนะคะได้รับโอกาส จากสมาคมนะคะสร้างเสริมโอกาสการและอาชีพคนพิการไทยนะคะที่ให้โอกาสในการจ้างงานคนพิการให้คนพิการได้มีงานทำและให้โอกาสโรงเรียนของเรานะคะโรงเรียนบ้านทุ่งกล้วยได้มีบุคลากรในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะทางนี้โรงเรียนได้อยากจะขอบพระคุณนะคะทางสมาคมและบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมเป็นอย่างสูงนะคะที่มอบโอกาสที่ดีครั้งนี้ให้กับโรงเรียนค่ะขอกราบขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ